ปกติเนี่ยก็ต้องมีการนำเสื้อชูชีพ ไปกับ กำลังพลที่เพิ่มเติมนะครับ
เพื่อให้ลูกของทักษิณได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีให้เร็วที่สุดและจะต้องทำให้มีการยุบสภาให้ได้ภายในวันที่ 24 ธันวาคมพุทธศักราช 2565 ซึ่งผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้ บังเอิญฟลุก การเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองเรียกร้องให้มีการยุบสภาเรียกร้องให้มีการลาออกเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตาม จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ ทำให้กองทัพเรือทำให้ครอบครัวของกองทัพเรือสามารถตัดสินใจในการเลือกตั้งครั้งต่อไปได้ครับ ว่าจะเลือกพรรคการเมืองไหน พรรคการเมืองกลุ่มคนที่สนับสนุนกองทัพเรือหรือบูลลี่กองทัพเรือทุกวัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มฮะของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็เป็นเรื่องของฝ่ายค้าน นะครับซึ่งฝ่ายค้านก็ เรียกร้องให้รัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์นั้นลาออก นะครับหลังจากที่เกิดเรือรบนะฮะ ก็เรียกว่าเรือรบ หลวงสุโขทัยเกิดล่มขึ้นมา
เอาไปนะพี่จับไว้จับไว้เหยียบตีนไว้เหยียบตีนไว้ โอเค จับไว้ เอาไว้ มีผม สอดตัวเองสอดขาไว้สอดขา
ทั้งหมด
เอาไปเลย
ชีวิตก็ต้องเสียใจอย่างสุดซึ้งนะเพราะนั้นเป็นสิ่งที่ ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องระวังให้มากที่สุดในการปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่นะ ก็เห็นบางส่วนก็ วิพากษ์วิจารณ์ไป เยอะแยะหมดนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ อยู่ในความ เรียกอะไรอ่ะ คนเสียชีวิตนะไม่ใช่เรื่องที่จะมาซ้ำเติมไม่ใช่เรื่องที่จะมาพูดจาให้มันเสียให้ร้ายเสียหายนะ นี่แหละคือประเทศไทยแหละเป็นอย่างนี้เพราะอะไร เพราะอะไร
ในการลงไปเพิ่มของกำลังพลเนี่ย ก็มี2ลักษณะนะครับ ก็เป็นกำลังพลที่แค่เดินทางไปกับเรือเพื่อ ไปร่วมพิธีที่เสด็จเตี่ยที่หาดไซรีนะครับ ปกติเนี่ยก็ต้องมีการนำเสื้อชูชีพ ไปกับ กำลังพลที่เพิ่มเติมนะครับผมเรียนให้ทราบอย่างนี้ครับในเรือรบปกติเนี่ยมันจะมีเสื้อชูชีพอยู่นะครับเป็นเสื้อชูชีพที่ประจำ กับกำลังพลเป็นเสื้อชูชีพประจำตัว กับเสื้อชูชีพสแปร์สำรองบนเรือในกรณีที่เรือไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยเราต้องส่งเสื้อชูชีพเนี่ยหรือโยนชูชีพเนี่ยให้กับคนที่ประสบภัยเนี่ยเพราะฉะนั้นเรือก็จะมีสำรองอยู่ในจำนวนหนึ่งนะครับ นอกจากนั้นเนี่ย นอกจากเสื้อชูชีพเนี่ยก็ยังมีอุปกรณ์ช่วยชีวิตอื่นเช่นแพชูชีพห่วงยางหรือเป็นลูกยางที่กันกระแทกที่ติดอยู่กับเรือเล็กของเรือ นะครับทั้งหมดที่ผมกล่าวมาเนี่ยทางเรือสุโขทัยเนี่ยทราบปัญหานี้ดีเพราะว่ามีเสื้อชูชีพไม่เพียงพอกับกำลังพลที่มาเพิ่มเติมจำนวน30 คน ก็ได้พยายามที่จะนำอุปกรณ์ แล้วก็สิ่งที่สามารถช่วยชีวิตได้เนี่ยมาให้กับกำลังพลที่มีเสื้อชูชีพนะครับแต่ผมไปสอบถามกำลังพลบางคนเนี่ยเขาเอาลูกยางที่ผูกติดกับเรือเล็กนะครับมาผูกติดกับเอวไว้ในกรณีถ้าจมน้ำไปมันก็จะมีอะไรพยุง แล้วก็ สามารถนำอุปกรณ์อื่นๆก็แล้วแต่ที่สามารถจะ apply ได้ว่าสามารถที่จะเกาะและช่วยชีวิตได้นะครับ และที่ผมเรียนให้ทราบว่าบนเรือเนี่ยมันมีแพชูชีพทั้งที่สามารถกดด้วยแมนนวลหรืออัตโนมัติเมื่อเรือจมไปได้รับแรงดันถึงระดับหนึ่งแพชูชีพก็จะกางขึ้นมาจุคนได้15 คนนะครับเขาวางแผนไว้แล้วว่า ถ้าเรือใกล้จมเนี่ยก็จะกดแพแบบแมนนวล แล้วก็เอาคนที่ไม่มีเสื้อชูชีพหรือมีอุปกรณ์ชูชีพไม่เพียงพอเนี่ยขึ้นบนเรือดังกล่าวนะครับ คราวนี้ผมจะชี้แจงตัวเลขที่สำคัญให้ดูว่า มี30 คนที่ไม่มีเสื้อชูชีพ แต่ในผู้สูญหายจำนวน 30 คนเนี่ยนะครับ ใน 30 คนที่บอกว่าไม่มีเสื้อชูชีพเนี่ยปรากฏว่า ช่วยชีวิตได้ ใน 75 คนแรกเนี่ย 18 คน ยังมีผู้สูญหายอยู่ 12 คน นะครับฟังตัวเลขดีนะครับใน 30 คนที่บอกไม่มีเสื้อชูชีพเนี่ยที่เป็นนยสรฟเนี่ย นะครับมี 18 คน ที่ได้รับการช่วยเหลือขึ้นมาแล้ว มี 12 คน ที่ยังอยู่ในทะเล ในขณะเดียวกัน กำลังพลของเรือที่บอกว่ามีเสื้อชูชีพครบทุกคนเนี่ย ยังมีอีก18คนที่ยังอยู่ในทะเล เพราะฉะนั้นการมีเสื้อชูชีพไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะ สามารถจะ พูดง่ายๆรอดชีวิตแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือขึ้นลงบนเรือ นะครับเพราะเขายังมีมาตรการในการช่วยเหลือเขามีการกำหนดว่าใครเป็นบัดดี้ใครในกรณีที่ไม่มีเสื้อชูชีพและมีอุปกรณ์อื่นเนี่ย ก็มีการกำหนดว่าใครจะขึ้นแพชูชีพก่อนก็คือผู้ที่มีเสื้อชูชีพต้องขึ้นแพชูชีพก่อนเป็นมาตรการที่ทางเรือเขากำหนดขึ้นมาในช่วงของเตรียมการในการสละเรือใหญ่ นะครับ เพราะนั้นอย่ามองว่าคนไม่มีเสื้อชูชีพทั้ง30คนจะสูญเสียทั้งหมด เพราะตัวเลขแสดงให้เห็นแล้วว่า18คนที่ไม่มีเสื้อชูชีพเนี่ยขึ้นมากับ75คนแรก ยังเหลือในทะเล12คน
ในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรออกมาทำการเคลื่อนไหว นะครับเรียกร้อง นะครับให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีลาออก นะครับจากการเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับเนื่องจากสาเหตุเรือรบหลวง นะครับสุโขทัยเกิดอับปางกลางทะเลขึ้นมา ในขณะที่มีพายุ นะฮะที่รุนแรงคลื่นสูงเกิดขึ้นซึ่งในเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวก็มีเรือขนาดเล็กล่มด้วยนะฮะแล้วก็มีเรือของอินโดนีเซีย ก็ล่มเช่นกัน ในขณะที่มีความโศกเศร้า นะครับและอยู่ในระหว่างการค้นหาอย่างขมักเขม้นของกองทัพเรือ ปรากฏว่าฝ่ายค้านฉวยโอกาสนี้ เป็นประเด็นทางการเมืองนะครับนำเรื่องนี้เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรจะเรียกนายกรัฐมนตรีกองทัพเรือมาทำการชี้แจง จากนั้นนะครับก็จะมีการเอาผิดผู้ที่เกี่ยวข้อง ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วกองทัพเรือนะครับก็ออกมายอมรับว่าเสื้อชูชีพไม่เพียงพอ นะครับอยู่ในระหว่างการสอบสวนนะฮะเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ประเด็นสำคัญนายกรัฐมนตรีในฐานะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็สั่งให้ทุกเหล่าทัพ ทำการร่วมมือกัน ในการค้นหานะครับผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตโดยส่วนใหญ่ก็รอดมา จมน้ำตอนนี้เสียชีวิตไป6รายแล้วก็เพิ่มเริ่มเจอเรื่อยๆนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ทราบไหมฮะ14 ถึง 21 ธันวาคมพุทธศักราช 2565 หุ้นส่วนจำได้ไหมฮะผมเคยเรียนเตือนไว้ภัยธรรมชาติ ภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเกิดขึ้น นะฮะมีปรับคำตรีนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีมีการเปลี่ยนแปลงเลขานายกรัฐมนตรีนะการเปลี่ยนแปลงสสลาออกจากพรรคการเมืองต่างๆในช่วงระหว่างนี้เยอะมากเกือบ100คน ภัยธรรมชาติ นะครับในสหรัฐอเมริกาปรากฏว่าเกิดพายุเฮอริเคน นะครับถึง80ลูกขออภัย18ลูก ในขณะที่มีคนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมาก ในสหรัฐอเมริกาเกิดเหตุแผ่นดินไหว เกิดขึ้น ในมาเลเซีย ปรากฏว่าเกิดดินถล่ม นะครับบริเวณจุดท่องเที่ยวพักแคมป์มีคนสูญหายมากกว่า21รายนะครับ พระเจ้าอยู่หัวนะครับทรงติดโควิด -19 สมเด็จพระนางเจ้าติดโควิด -19 พระองค์พาทรงพระประชวรอย่างกระทันหัน ภัยธรรมชาติ ภัยการเมือง การบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียง เห็นไหมฮะและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเกิดขึ้น นอกจากนี้ยังมีเหตุการณ์ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ นะฮะมีการโจมตีค่ายทหารพราน นะฮะด้วย M79 มีทหารพรานได้รับบาดเจ็บหลายนาย บังเอิญจริงๆเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรมีการเคลื่อนไหวเรื่องนี้อย่างเป็นทางการในระหว่างหลังจากอะไรทราบไหมฮะ หลังจากที่ทักษิณนั้นพ้น จากกรณีการชี้มูล เรื่องของการทุจริตนะครับ จำนำข้าว G2G ภาค 2 พอ ปรากฏว่ารอดขึ้นมาปุ๊บ นะทั้งยิ่งลักษณ์ทักษิณเจ๊แดงสิ่งที่ตามมาคืออะไร สิ่งที่ตามมา ก็มีการเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทย นะฮะ ที่มีการโจมตีในโซเชียลมีเดีย ทั้งเสื้อส้มทั้งเสื้อแดงนะครับ มีการบูลลี่ นะครับ อย่างหนักเลย นะฮะสำหรับการบูลลี่ครั้งนี้ก็เป็นการบูลลี่กองทัพเรือ นะเรื่องของเรือรบหลวงสุโขทัย มีการบูลลี่เรื่องเรือดำน้ำมีการโจมตีพลเอกประยุทธ์เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออก ผมได้เขียนบทความหนึ่งนะครับบอกว่าเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ เคยเกิดขึ้นมาก่อนในยุคของพลเอกเปรมติณสูลานนท์จึงเป็นที่มาของการบุกบ้านพลเอกเปรม ของกลุ่มคนเสื้อแดง โจมตีกล่าวหาพลเอกเปรมว่าเป็นอำมาตย์เป็นเผด็จการ เป็นมือที่มองไม่เห็น invisible hand สารพัด นะครับสิ่งเหล่านี้ กลับมาเกิดขึ้น นะครับกองทัพเรือ กลับเป็นกองทัพที่ถูกบูลลี่หนักมากนะครับโดยเฉพาะเครื่องยนต์ ผมเรียนหุ้นส่วนฮะสำหรับเครื่องยนต์ของกองทัพเรือเนี่ยที่ปรากฏว่า เยอรมนีเนี่ยไม่ยอมส่งเครื่องยนต์ให้กับประเทศจีนเพื่อ ผลิตเรือดำน้ำส่งให้กับประเทศไทย เพราะเนื่องมาจากนะครับสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธที่เกิดขึ้นที่เยอรมันก็ผลิตเรือดำน้ำเหมือนกัน ข้อตกลงระหว่างจีนกับไทยวางข้อตกลงว่าจีนจะเป็นคนผลิตเรือดำน้ำตัวถังเรือดำน้ำและอุปกรณ์อื่นส่วนเครื่องยนต์จะเป็นของเยอรมนี นะครับพอมีการทำสัญญาไปเรียบร้อยนะครับเยอรมนีเห็นว่าจะมีการส่งเรือดำน้ำให้กับประเทศไทย สิ่งที่ตามมาคืออะไรทราบไหมฮะเยอรมนีไม่ส่ง เครื่องยนต์ให้ นักการเมืองพรรคการเมืองของประเทศไทยเอาเรื่องนี้เข้ามาทำการโจมตีกองทัพเรือ ว่าเครื่องไม่ตรงสเปคไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้มีเรือดำน้ำแต่ไม่มีเครื่อง แต่ความจริงไม่ใช่เป็นเรื่องของมหาอำนาจเขาแย่งอะไร แย่งกันขายเรือดำน้ำให้กับประเทศไหนให้กับประเทศไทย ไทย ที่ซื้อเรือดำน้ำของจีน เพราะที่ผ่านมาเราซื้อเครื่องบินของสหรัฐอเมริกา ทำไมต้องซื้อของจีน เพราะหลักนี้เรียกว่า balance of power หรือการสร้างสมดุลของอำนาจเพื่อไม่ให้ไทยเป็นคู่ขัดแย้ง กันระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาที่เขากำลังมีความขัดแย้งกันอยู่ นี่คือหลักของประเทศไทย ส่วน เรื่องของเรือรบหลวงเนี่ย มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากนายกรัฐมนตรีเป็นคนสั่ง ให้ออกตรวจป้องกันพรมแดนของประเทศ ทหารเรือไม่มีหน้าที่ไปทำหน้าที่ตรวจตามพรมแดนโดยไม่รับอนุญาตหรือไม่ถูกต้องใช่หรือไม่มันก็ไม่ใช่ ทหารเขาทำตามหน้าที่ของเขา ป้องกันผืนน้ำ เพื่อปกป้องแผ่นดินของเขาเอง ปกป้องผืนน้ำให้กับพวกเรา ยามที่เขากำลังโศกเศร้า กองทัพเรือวันนี้คงเห็นเชิงประจักษ์ ว่าพรรคการเมืองไหน คนไหน ไออีตัวไหน กลับ แทนที่ว่าจะให้กำลังใจ กลับซ้ำเติมครอบครัวของกองทัพเรือ วันนี้เราได้เห็นเชิงประจักษ์มากขึ้น เข้าใจ บริบทมากขึ้น ปัจจุบันกองทัพเรือให้การดูแล ทหารที่เสียชีวิตนะครับเลื่อนยศให้5ชั้นยศขณะปฏิบัติหน้าที่ เพราะเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดนะ ถามว่าเรียกร้องให้ พลเอกประยุทธ์ลาออกรับผิดชอบในเรื่องที่เกิดขึ้น คำถามต่อไปคือกำลังเร่งปฏิกิริยาทั้งนอกสภาและในสภา ในสภาก็ทำสภาล่มนอกสภาก็เรียกร้องให้ลาออกลาออกลาออกเพื่ออะไร เพื่อให้ลูกของทักษิณได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีให้เร็วที่สุดและจะต้องทำให้มีการยุบสภาให้ได้ภายในวันที่ 24 ธันวาคมพุทธศักราช 2565 ซึ่งผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้ บังเอิญฟลุก การเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองเรียกร้องให้มีการยุบสภาเรียกร้องให้มีการลาออกเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตาม จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ ทำให้กองทัพเรือทำให้ครอบครัวของกองทัพเรือสามารถตัดสินใจในการเลือกตั้งครั้งต่อไปได้ครับ ว่าจะเลือกพรรคการเมืองไหน พรรคการเมืองกลุ่มคนที่สนับสนุนกองทัพเรือหรือบุลลี่กองทัพเรือทุกทุกวัน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ